ทำอะไรเอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีทางไหนที่มันปีนได้หรอก ดูมันทำ ไม่ใช่ย่อยๆนะข้าวเหนียวเนี่ย ต้องขังแล้วมั้งเนี่ยยายว่า ฮะ ต้องขังไหม วันๆหาแต่ที่ปีน หาแต่เรื่องเสียเงิน ฮะ ไปวิ่งเล่นกันนนไป ไป ข้าวเหนียวข้าวเหนียว พ่อจะเล่นนะข้าวเหนียวนะ ไปเล่นไปลูกไป ข้าวคั่วไม่อยู่เหงาเหรอลูก เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น ไปจ้าไปเล่นกับข้าวสวยไปไม่ต้องไปเล่นกับมัน ไปลูกไป ไปเล่นกับข้าวสวยไป ไปสิ ไป อย่ามามองหน้า มาเร็ว ไปเล่นกับแมวก็ได้ปะไปอย่าไปเล่นกับข้าวเหนียวมา ปล่อยมันอยู่นั่นแหละหาที่ปีนอยู่นั่นแหละ เหลือตรงนี้ เหลือข้างหลัง จอดรถใกล้ก็ไม่ได้ กลัวมันปีน เนี่ย มันเคยมาขึ้นหน้ารถละ อย่าให้ยายเสียเงินอีกนะเหนียวเอ้ย ปีนอีกก็ต้องทำรั้วอีกปีนตรงไหนก็ต้องทำตรงนั้นเมื่อวานปีนตรงนี้ เสียเงินอีกแล้วเนี่ย กั้นเรียบร้อย แต่ตอนนี้มันยังหาที่ใหม่อยู่ หาที่ใหม่ที่หาที่ใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย คือหอดเมียคือหอดผู้สาวละ คือหอดผู้สาวให้จังไดจังสิไปได้เนาะ หาหม่องเบิ่งก่อน จิตใจนี่บ่ได้อยู่กับเนื้อกับโตละ เพิ่น วนเวียนหาแต่หม่องสิหนี จักสิหนีไปไสมึงเบื่อแท้บ่ยาย ฮะ มึงเบื่อยายแล้วบ่ลูก เห็นไหม อีกหน่อยมันก็จะเอาเกาะตะข่ายข้ามรั้ว เพราะว่ามันจะมีรั้วฝั่งตรงต้นมะพร้าวนะจะต่ำ เนี่ย ปล่อยออกไม่ได้ เจอหรือยัง เจอหรือยังที่ใหม่ <laughs> ออกไม่ได้ลูกเขาปลูกหญ้าเพิ่งเสร็จ มามามา ไปไปไม่ต้องไปมอง ย่านอยู่เด้อพี่น้องย่านเกาะ ตะไคร่เหล็ก มา ต้องตามเลี้ยงปานงัวปานควาย